ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ
ครับ
ดีใจกับเออเชียร์เชียร์น้องวีนานะ
ฮะ
รองอันดับหนึ่ง Miss Universe นะคะ ปีนี้นะคะ แล้วก็เชียร์น้องวีนานะคะแหมอยากให้น้องวีนาได้แต่พอดีไม่รองอันดับหนึ่งก็ดีค่ะ
ครับ
ชนะใจพวกเรานะคะเอ
ครับผมฮะ
ค่ะ
อ
อ่ะแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้นะพี่ก้องนะใกล้กับเทศกาลสิ้นปีแล้ว
อ่ะ
นะฮะวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณหมอที่บอกเลยครับทำนายทายทักแล้วก็เป็นการไหว้เรื่องการขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับวันนี้เราอยู่กับหมอแก้มโคโค่นั่นเองฮะสวัสดี
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีฮะ
แต่หมอแก้มมาเนี่ยไม่ได้มากับเทพที่เรารู้จักกันปกตินะ
ค่ะ
ครับผม
เทพเทพองค์นี้คือพระแม่ที่เราไม่เคยรู้จักกัน
ครับ
นั่นคือพระแม่อะไรคะหมอแก้มโคโค่
อะ ปัตยังกีราค่ะ พระแม่องค์นี้มีนามว่า ปัตยังกีรา
ปัตยังกีราเป็นพระแม่อยู่ทางอินเดียทางไหนคะ
อ๋อ
อ่า พระแม่ปัตยังกีราเนี่ยนะคะ จะนิยมกะบูชากันมากทางอินเดียใต้ค่ะ
อ๋อ
อินเดียใต้ อินเดียใต้มีเออเทวมีเทพเยอะแยะมากมายนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพระแม่องค์นี้คือพระแม่ด้านเกี่ยวด้านไหนในการที่จะ
ครับ
อ่าพระแม่ปรัทยังกีรานะคะ
ขอ
ท่านเป็นพระเทวีแห่งปาฏิหาริย์ สิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้จะเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่านามของท่านเนี่ยนะคะ ปัต พัตติหรือปัตติเนี่ยแปลว่าการสะท้อน อกิระเนี่ยแปลว่าคลื่นพลังงาน
อืม
ท่านจึงเป็นพระเทพีแห่งการสะท้อนกลับ
ครับ
ถ้าเราดวงตก ถ้าเราไม่ดี สิ่งใดที่ติดขัด พระองค์จะปัดเป่าให้ พระองค์จะสะท้อนจากความไม่ดีแปลเปลี่ยนเป็นปาฏิหาริย์ แปลเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอ
เป็นพระแม่แห่งปาฏิหาริย์
อืม ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็จะพลิกกลับมาได้ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือพระแม่ปัตถกีรา
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าแม่ท่านอยู่ที่อินเดียตอนใต้อยู่ตรงวิหารตรงไหนอะ
อาพระแม่นะคะ
อาจารย์เคย่ไปไหม
ท่านจะอยู่ที่เมืองเชนไนค่ะ ทางอินเดียใต้
อ๋ออุ้ยเชนไนคนไปไหว้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
ๆ
ครับผมแล้วคนส่วนใหญ่นะที่จะขอพรพระแม่นะครับส่วนมากจะขอเรื่องอะไรครับ
อืม
อ่า ส่วนมากจะขอเรื่องอะไรนะคะ
โทรศัพท์
ถ้าโดยมากนะ หนึ่ง คือถ้าเกิดว่าคุณดวงตก ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะย่ำแย่
อืม
ไร้ซึ่งอับจนหนทางมืดแปดด้าน ให้ไปขอพระองค์ ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระองค์นะคะ
อัน ที่นี่คือ
ที่นี่คือเทวสถานพระศรีมหาราชา ซิมหิกาปัตยังกีฬาเดวี ประเทศไทยค่ะ
อ๋อที่ประเทศไทยเหรอครับ
ที่ประเทศไทยค่ะ
อ๋ออยู่อยู่ที่ไหนคะนี่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน
อ่า เทวสถานที่นี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกก่อนนะครับเป็น
อืม
private
เป็น ไพรเวทค่ะ
คือถ้าเกิดจะไปต้องทำเรื่องขอไป
ใช
ต้องทำต้องทำเรื่องไปต้องติดต่อยังไงอาจารย์
่ จะต้องติดต่อทางเพจวัดนะคะเดี๋ยว
ขึ้นยังไงเพจวัดขึ้นยังไงเพจวัดมีเพจวัดขึ้นไหม
ถือว่ามีขึ้นไหมครับหรือว่าสอบถามกับทางอาจารย์ก็ได้
อ่าสอบถามกับทาง
นะ
เออ
อาจารย์ก็ได้
เดี๋ยวช่องทางการติดต่อของอาจารย์ขึ้นให้ได้เลยนะฮะ
อ่า
ค่ะ
อาโอเคฮะ
คือคืออันนี้เพจวัดอันนี้เพจอาจารย์ใช่ไหม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเพจของ
เพจของอาจารย์
วัด
ทางอาจารย์เจ้าของเทวสถานที่ทำไพ่ชุดนี้ออกมาค่ะ
อ่า
อ๋อ
สามารถนัดเข้าไปสอบถามได้ที่เพจของท่านอาจารย์ที่ทำไพ่ขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ
อาจารย์แก้มโคโค่ถามหน่อยเวลาขอพรพระแม่ปรัทยังกีราเนี่ยนะ
อา
ค่ะ
ต้องทำพิธีการไหว้ยังไง
ต้องทำพิธีการไหว้ยังไงใช่ไหมคะ
เออ
ไหว้ปกติเหมือนเทพทุกพระองค์ทั่วๆไปได้เลย
ท่านโปรดอะไรสีแดงสีเหลืองสีอะไรอย่างนี้
อ่ะแน่นอนถ้าสีแดงเนี่ยพระเทวีทุกพระองค์โปรดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสีพลังงานศักดิ์ถูกไหมคะเป็นสีแห่งผงกุมกุมเป็นสีแห่งพลังงานจักรวาลที่มีความเข้มข้นมากที่สุด
อืม
แล้วก็ส่วนของอื่นๆที่จะนำมาถวายนะคะ เป็นนมได้ผลไม้ได้ ดอกไม้ได้
นมหวานนมเปรี้ยวหรือนม
นมจืดเท่านั้นนมจืดเท่านั้นนะคะนมจืดเท่านั้น
นมจืด อ่า
แล้วก็ผลไม้เนี่ยรับตามปกติได้เลยดอกไม้ห้ามเป็นดอกดาวเรืองนะคะขอสงวนนะคะ
ครับ อ๋อทำไมครับ?
เพราะว่าเขาเป็นการถือเคล็ดค่ะ เขาจะไม่ถวายดาวเรืองกับพระแม่อ่
อ๋อ ครับ
อ่า
า
อ๋อ
ต้องดอกสีแดงก็ดอกกุหลาบได้
ดอกกุหลาบได้ดอกไม้อื่นๆได้หมดเลยนะคะ
แต่เขาจะไม่ไหว้พระแม่ที่นี่ที่บ้านหรือที่บ้านมีไหว้ไหม
ครับผม
ใช้คำว่ามักไม่ค่อยนิยมบูชาที่บ้าน
อ๋อ
ถ้าเป็นเทวรูปที่บูชาที่บ้านนะคะขนาดจะต้องไม่เกินหนึ่งฝ่ามือแบบองค์นี้
ครับ
อ๋อ
อ่าก็คือต้องไม่ใหญ่มากหรือว่าบูชาท่านเป็นรูปภาพได้นะคะ
อ๋อ
แล้วสำคัญที่สุดอะค่ะถ้าเกิดว่าอยากไหว้พระแม่ปรัทยังกีราเนี่ยควรทำพิธีที่ถูกต้องจะได้ไม่ติดอาถรรพ์กับผู้ที่บูชาอืม
อ้าวแล้วอย่างนี้พรุ่งนี้เพิ่งจะไปไหว้ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ย
อ๋อ
ไปไหว้ได้เลย
ใครจะพลพายไปไหว้จังทางอาจารย์ไปเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปด้วยค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์พาพี่ก้องไปไหว้ค่ะ
เออ อ่าได้ได้เพราะว่าจะนัดกันแล้วพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งจะไปไหว้
ครับผม ครับ
ค่ะ
ที่
ที่เทวสถานพระศรีมหา
เทวสถาน ที่นู่นเลยเพราะว่าอยากจะไปไหว้ขอพรในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
ใช่
ครับ
ใช่เดี๋ยวอาจารย์ขอเสริมนิดนึงว่าที่นี่จะไม่มีคำว่าพาณิชย์นะคะไม่มีการขายถาดคุณมาด้วยจิตศรัทธาคุณเตรียมของไหว้มาด้วยตัวเองเลย
นะคะ เตรียมเอง เดี๋ยวแวะตลาดซื้อดอกไม้
อืม
ใช่ค่ะใช่
ก่อน
ครับผมยังไง
ต้องไม่ดอกเหลืองนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้องมาคุยกัน
ดับ
ว่าในแต่ละวันของดวงแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นนะคะเชิญนี้ค่ะคุณคุณเจิ้นชวนไปไหนคะ
ครับผม เชิญชวนนี่เลยครับ มาทุกคนมาร่วมงานครับ กับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ที่สวนลุมพินีนั่นเองครับ ซึ่งงานนี้นะครับจะถูกจัดขึ้นนะครับ ภายใต้แนวคิดร้อยดวงใจปวงประชาน้อง อ่า น้อมสำนึกพระเมตตา
พระเมตตา
องค์สภา
นายิกาสภากาชาดไทยค่ะ
นายิกา ใช่ครับ
ร่วมสัมบรรยากาศนะคะสุดพิเศษกับโซนที่เรียกว่าโซนนี้เป็นโซนปีมีมีปีนี้นะคะเป็นโซนรวมใจดาราน้อมสำนึกพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนะคะที่ในโซนนี้จะจะยกทัพร้านค้าของเราดาราศิลปินมาเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ ครับ
กว่า ยี่สิบ ร้านเลยนะคะแล้วก็มีคนมาร่วมงานในวงการงานเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะพลาดไม่ได้ที่เราซุปตาที่มาสร้างความบันเทิงในงานนะคะน้องแพนเค้กคุณใหญ่ฝันดีคุณมาวินมากอกกระซิบคุณปูปริศนาเนี่ยเส้นกันนะเอามาวินขึ้นก่อนเลย
ฮะ
อาจารย์เบียร์นะคนตื่นทำจากวันที่สิบสองคุณปั้นจันปรมะหมอกล้องสรวิทย์ไดแดนหน้าบูมสุภาพรบุ๋มปนัดดาเก้านพเก้าเอสกันตพลปาธนาพรไก่วรายุทธป้าแจ๋วยุทธนากันกันน้องพลนพลปาคุณป๊อปศิริรัตน์เรน เดียปุชุษยา แนตตี้นะคะ จีน่าอภัสราหน่อยบุษกร ปีเตอร์แพนใหม่สกลทวา น้ำฝนมุนทริกวรีเทิร์น เจิ้นวีรกิจ มีนพีรวิทย์ และศิลปินจาก Golden Song นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องสปาย น้องผิงผิงนะคะ และศิลปินเยอะแยะมากมาย และเทปศิลปินแนะนำจากบอยไวส์ค่ะ
ครับผมนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีรสชาติแห่งสยามนะครับ by ริดิโปเมนูติดดาวนั่นเองนะฮะยังไงก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานเรามีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับที่
ร้านดารามีใครบ้างครูร้านคุณจุ๊บแจง
ร้าน ร้านดารามีเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะเอ่อแม่แม่โจยงนิ้วแม่ร้านพี่ผัดไทยร้านพี่ตงธงร้านคุณโบทธารานะครับพี่ฮาน่าพี่หนิงปณิดาเออปณิตา
นะ ร้านคุณจุ๊บแจง ร้านคุณน้ำผึ้งณัฐริกาคุณหนิงกับคุณฮาน่าขายหมี่ฉีก
ครับผม
คุณติ๋มซำของคุณเขตธาราเทศคุณบิมพันธ์นะคะนะคะขายน้ำข้าวเหนียวมะม่วงคุณฟิลกิติกร
ครับ ฮะ
คุณเปิ้ลมารีขายผลไม้แซ่บคุณมะเดี่ยวนะคะนะคะขายอะไรคะคุณรู้ไหมยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หมูกระจก
แม่มาริโอมาขายของด้วยนะคะ
ชื่อฮอ
นะคะแล้วก็มีนี่ค่ะใครคะบ้านอาม่าน้องเพลงนะคะแล้วก็มีกิ๊กมยุรินค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะยังไงก็อยากเชิญชวนทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับยังไงไปพบกัน
อุ้ยมีนี่ ช้ากล้องบีจากบอยไว้มาขายด้วย
ครับผมนะฮะอย่าลืมพบกันครับกับงานครั้งนี้ครับจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับที่สวนลุมพินีครับสามารถติดตามข่าวสารได้ช่องทาง ดับเบิลยู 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 นะครับ ไอเรดคอร์ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับยังไงก็อย่าลืมมาเจอกันนั่นเองครับ
คุณท็อปดนุชก็ไปขายหมูนะคะหมูด้วย
ครับผม
จุ๊บแจงนะคะก็ไปขายของกินอร่อย
ครับ
ผัดไทยก็ไปขายน้ำ
ครับผม
ทงทงขาย ทุเรียนทอด
ครับผมนะยังไงก็เชิญชวนนะครับกับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาอัปเดตดวงกันดีกว่าครับว่าในแต่ละวันจะช่วงนี้ดวงจะเป็นยังไงครับ
ก้องซด
พชร์มู
อ่ะ
ครับ
มาต่อกันนะคะหมอแก้มโคโค่นะคะอาจารย์แก้มโคโค่
ได้ ครับผม ครับคุณผู้ชมครับพี่ก้องฮะถ้าวันนี้ครับจริงๆวันนี้ครับเรามีการไลฟ์เราไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วในช่องทาง
อาจารย์คะว่าไงคะ
Facebook Fanpage นะครับก้องซดพชร์มูนะครับหากคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะฮะมีคำถามอยากถามอะไรเงี้ยฮะสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ในช่วงของเบรกที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์ในช่องทางไลฟ์กัน
เออ ค่ะ แต่ไม่แต่ไม่ต้องถามเรื่อง Miss Universe มานะคะ
<laughs> การเงินการงานพื้นฐานอาชีพได้หมดเลยนะฮะ
เพราะเรา เพราะวีนาชนะใจพี่ค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
อาจารย์ขาเราจะดูกันอาจารย์มีไพ่มาเป็นไพ่อะไรอาจารย์
อ่าวันนี้มีไพ่มานะคะ เป็นไพ่ปรัชญังกีฬาเดวีออราเคิลค่ะ
ครับ
เป็นไพ่ที่จัดสร้างโดยอาจารย์หนึ่งปรัชญังกีฬานะคะ
อืม นี่ขอดูตัวไพ่หน่อย
อื
อ่านี่อันนี้คือ
ม
กล่อง
ตัวกล่องนะคะ
เออ
มีหนึ่งร้อยแปดสิบสามใบค่ะเยอะ
โห
เออ
มาก ซึ่ง
เยอะมาก
เตรียมไว้ทำนายให้กับทุกคนนี่ขี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
เออซึ่งไพ่เนี้ย
ครับ
นะคะ
คนก็สามารถที่จะ ซื้อไปดูเองที่บ้านได้ไหม
ใช่ ซื้อสามารถซื้อไปดูเองที่บ้าน ไปทำนายทายทักเองที่บ้าน
เออ
ถามดวงตัวเอง เปิดดวงให้กับญาติพี่น้องครอบครัวคนสนิทได้เลยค่ะ
ครับผม
อาจารย์ถ้าเกิดอยากติดต่ออาจารย์ต้องขึ้นเบอร์อะไร
ถ้าเกิดว่าอยากติดต่ออา ตัวตัวอาจารย์แก้มนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ
อ่ะ
ครับผม
หรือว่าจะเป็นนี่นะคะ คิว อาร์ code นี่ก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ค่ะถ้า คิว อาร์ code นี้จะตรงไปที่เพจไพ่ปรัชญากีฬา Oracle Thailand โดยตรงเลยนะคะ ใครที่สนใจไปได้เลยค่ะ
อ่า แล้วถ้าเกิดเบอร์เบอร์ศูนย์นะฮะ
ครับ
ถ้าเบอร์อาจารย์แก้มนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ
อ่ะได้เลยอ่ะอาจารย์เราจะวันนี้เราจะดูก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ดวงนะสำหรับคนที่เกิดในวันเจ็ดวัน
ครับผม
อืม
ดีไหมคะอาจารย์เจ็ดวัน
ค่ะ
เราดูก่อนเลยสามวันแรกก่อนเลยนะคะ
ครับเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเลยดีกว่าครับ
อาทิตย์ก่อนค่ะอาจารย์ขามาอาจารย์เปิดเลยหนูกล้องเปิด
อ่ะ
อ่ะคุณคุณเจิ้นเจิด
อ่า อาจารย์ดีกว่านะฮะ
อาจารย์เปิดอ่า
อ่ะ สามใบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ อาจารย์ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า
อา อ๋อ
อาจารย์เกิดวันอาทิตย์
อาทิตย์อ่ะ
เอาพอดีเป๊ะเลย
อาจารย์เกิดวันอาทิตย์นะคะ จับมาสามใบนะคะสามใบสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ
โอ้ไพ่สวยมาก
ทำไมเป็นสิงห์อาจารย์
อ่ะเพราะว่าพระแม่ปรัทยังกิราเนี่ยท่านเป็นพระเทพีที่มีพระเศียรเป็นสิงโตค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าเป็นพระเทพีที่มีเศียรเป็นสิงโตสำหรับดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหนึ่งเลยนะคะการเงินดีมากโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆจะมีเข้ามานี่ฐานบุญ
ไพ่สวยมาก
เออ
เก่าแต้มบุญเก่าโชคลาภโภคทรัพย์ทรัพย์สินสมบัติเงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะไม่เกิน
อืม
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่
อ่า
ที่คุณควรจะได้คนวันอาทิตย์ช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการผาสุกมีความสุขกายสบายใจนะคะติดขัดอะไรเดี๋ยวก็จะราบรื่นติดขัดอะไรเดี๋ยวจะมีคนเกื้อหนุนค้ำชูให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายนั่งกิน
ครับ
ค่ะ
นอนกินมีความสุขค่ะ
และต่อค่ะ
ครับ
และคุณมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศคนวันอาทิตย์
อ่าอาทิตย์
อุ๊ย
ถ้าเกิดว่ายังไม่มี plan ที่จะไปนะคะเร็วๆนี้อาจจะมีคนมาชวนคุณไปเซอร์ไพรส์อาจจะเถียงอาจารย์ว่าโอ๊ยไม่ไปหรอกวันนี้หนูไม่ไปหรอกหนูยังไม่มีแผนสองอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมีคนมาชวน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ
นี่ซื้อทั
คุณไปอ่
า
วร์พี่ก้องเลยไป
า
ซี อาร์ หนึ่งถึงแปดเนี่ย
<chuckles> ซีอาน
กับน้องเก้านพเก้าซื้อทัวร์เลยปะเหลืออยู่ไม่กี่คนละอ่ะวันอาทิตย์วันจันทร์ค่ะ
อ่ะ อ่าวัน
<laughs> วันจันทร์
อาจารย์
อาทิตย์ออกไปเรียบร้อยนะคะต่อมามาที่คนเกิดวัน
จันทร์
จันทร์กันบ้างอ่า
จันทร์ อา อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมนะที่ชมผ่านทาง Facebook Live สามารถพิมพ์คำถามได้
อ่าวันเกิดวันจันทร์ลุ้นเลยนะคะ อ่าวันจันทร์นะอาจารย์จะบอกว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณวางแผนการเงินได้ดีมากอ่าเป็นพระรัศมีขึ้นการเงินการทองดีแล้วก็วางแผนบริหารการเงินได้ดีมีเงินเข้ามาเยอะกว่าที่จ่ายนะคะแต่คนวันจันทร์ช่วงนี้เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนปิดทองหลังพระ
อา
เออไม่ค่อยมีคนเห็น
อ่ะ เออไม่ค่อยมีคนเห็นเหมือนปิดทองหลังพระแต่ดีอย่างหนึ่งมันมันคือการที่เขาเรียกว่าอะไรเราตัดอีโก้เราตัดอัตตาเราตัดตัวตนตัดความเป็นตัวของตัวเราออกไปเราช่วยเหลือคนอื่นหลังบ้านโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนนั่นคือคนวันจันทร์แล้วพื้นฐานเดิมคนวันจันทร์คือคนที่มีเมตตาใจอ่อนขี้สงสารอยู่แล้วช่วงนี้ก็เลยเน้นปิด
เออ อ่ะ
ครับ
ทองหลังบ้านสักนิดหนึ่งนะคะส่วนไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่ามันอาจจะมีบางเรื่องในใจเราที่แบบมันผ่านมานานแล้วในช่วงนี้เรายังติดใจอยู่หรือว่าหวนคืนมาให้ระลึกถึงอยู่แ
อืม ครับ
อ่ะ
ต่นิดนึงมันจะดีสำหรับใครที่รอแฟนเก่ากลับมานะ
ค่ะ
อุ๊ย
คะมันคือการระลึกระลึกถึง
วันจันทร์ เอาวันอังคารอาจารย์วันอังคารเหลือ
วัน
อ่ะมาต่อกัน
กี่นาทีคะเหลือกี่นาที
เหลืออีกสองนาที
เหลือสองนาที
อ่ะวันอังคารนะคะมา สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะเขาก็บอกว่าหนึ่งคือช่วงนี้เนี่ยมันจะมีการขอโทษกับบางคน
เออ
ที่เกิดว่าเขาเคยผิดต่อคุณนะคะเขาเคยทำอะไรไม่ดีต่อคุณเขาจะวนกลับมาขอโทษคุณเคลียร์ใจคุณให้คุณให้อภัยเขามันจะมีเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะให้อภัยเขาด้วยเพราะว่ามันเป็นมิตรสหายที่ยิ่งใหญ่คนวันอังคารช่วงนี้เหมือนที่ผ่านมามันหนักมากหลังจากนี้ไปมันคือการผ่านบททดสอบอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มา
เออ
อ
ได้คุณจะมีเหมือนรางวัลแห่งการเหนื่อยเข้ามานะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็จะมีเข้ามานะคะมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการหลุดพ้นหลุดพ้นปัญหาหนักๆหลุดพ้นปัญหาหนี้สินทุเราเบาบางลงไปได้ค่ะ
ืม
อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าจะต่อต่อพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อีกสี่วัน
ครับ ครับผม
ค่ะ
จะได้รอดูกันนะคะอาจารย์ขาอ่ะถ้าเกิดใครอยากจะติดต่ออาจารย์นะคะก็ขึ้นที่นี่ได้เลยค่ะไพ่นี้นะคะที่ที่
ครับ
คิว อาร์ code ได้เลยหรือติดต่ออาจารย์ที่เบอร์อะไรคะอาจารย์
ครับผม
ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ดค่ะ
ได้เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็งานนี้ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ชมทางไลฟ์นะส่ง
ค่ะ
อ่า
คำถามมาได้นะฮะเดี๋ยวช่วงเบรกสุดท้ายเราจะมานะครับตอบกันนะครับเราเลือกกันนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับแต่กลับมาต่อกับวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั่นเองครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก้องซด พชร์มู
ดอกบัวคู่ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป อร่อยกลมกล่อม เนื้อเยอะเต็มคำ
อ่ะครับกลับมาต่อกันดีกว่าฮะ
กลับมา วันพุธ
วันพุธพี่ก้องจับ
วันพุธ
ค่ะ
พี่ก้องกับ
ค่ะ
อยู่กับอาจารย์แก้มโคโค่อาจารย์แก้มโคโค่บอกเบอร์อีกทีหนึ่งค่ะ
วันพุธ
อ่าติดต่ออาจารย์แก้มโคโค่นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หากใครสนใจไพ่พระแม่ปรัทยังกิรามาที่ คิว อาร์ Code ที่แสดงทางหน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอจับสามใบ
ครับ
มือซ้ายมือขวาอาจารย์
มือไหนก็ได้ที่ถนัดที่สุดค่ะ
ค่ะ
พี่ก้องเกิดวันพุธ
สามใบวันพุธนะคะหนึ่ง สอง สาม
อุ๊ย
เป็นไงคะอาจารย์อาจารย์ดูแล้วยิ้มสุดฤทธิ์เลย
อาจารย์กระตุกมุมปากอาจารย์กระตุกมุมปาก
อ่ะอันดับแรกเลยนะคะ
เออ
คนเกิดวันพุธอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เรียกได้ว่าปัญหารุมเร้า
โอ้โหตรงแม่น
อืม
หลายๆเรื่องค่อนข้างที่จะเข้ามารุมเร้ามัน
มาก
เออ
เหมือนว่าคุณพยายามต่อสู้แล้วแล้วคุณจะรู้สึกว่าฉันจะต้องสู้ไปอีกนานเท่าไหนนะเนี่ยคือคนวันพุธจะต้องเหนื่อยไปอีกนานขนาดไหนนะจะต้องสู้อีกนานแค่ไหนนะแต่จำไว้นะคะมันถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วแห่งการต่อสู้สู้
เออเออ ค่ะ
อืม
ไปอีกอึดใจเดียวมันมีแสงสว่างที่ปลายทางเสมอถึงแม้
ฮะ
ถึงแม้จะดูแบบปิดตามองไม่เห็นหนทาง แต่สุดท้ายจะมีทางออกนะคะขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองวางตัวให้เหนือทุกปัญหาคุณผ่านมาเยอะแล้วอะเหลืออีกแค่ปัญหาเล็กๆเท่านั้นคุณอยู่เหนือสถานการณ์อยู่เหนือทุกอย่างแล้วควบคุมทุกอย่างอีกนิดนึงแล้วก็จะผ่านไปไม่ว่าเรื่องงานจะจุกจิกแค่ไหนเดี๋ยวก็หลุดพ้นไปได้ค่ะคนวันพุธเป็น
อ่
ครับ
กำลังใจนะคะ
าวันพุธนะคะเอาวันพฤหัสคุณจ้นจับ
ครับ เอาพฤหัสครับผมเกิดพฤหัสนะฮะขออนุญาตนะครับตัวแทนพฤหัสนะฮะสามใบ
ค่ะ สามไม้
ครับผม
คุณจ้นจะเกิดด้วยมือซ้ายเหรอ
มือขวาครับ
อืม
อ๋อ
มือขวา เมื่อกี้วันพุธพี่ก้องน้ำตาซึมนะ
นู่น แอบจะบอกว่า
ครับผม
จับได้ใบที่เราจับหลังรายการอีกแล้ว
อ่า
อ่าแสดงว่าดวง
คืออะไรคะ
ดวงเปิดจริงๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ จะจะมีเมียยังคะ
ไม่ค่ะแต่เขาบอกว่าแอบกระซิบว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีทำอะไรในช่วงนี้สำเร็จทุกประการ
พฤหัส
อุ๊ย
อ่าคุณเจิ้น
งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ต่างๆจะมีเข้ามานะคะแล้วตัวคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนทำอะไรก็แล้วแต่มีผู้ใหญ่คอยช่วยมีผู้ใหญ่คอย support
อื ม ครับ
ดวงเปิดด้วยดูตัวเราเองด้วยที่มีความสามารถตัวเราเองด้วยที่มีสัมมาคารวะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดทิศเปิดทางหมดเลยไม่ว่าจะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่กับเงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาแน่นอนค่ะวันพฤหัสบดี
อา
อ่ะจะลืมพี่ไหมเนี่ย
ม ฮะ
ลืมพี่ไหม
ไม่ลืม
อ่ะวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ค่ะมาวันศุกร์
ครับผม
วันศุกร์ใครจับเอ่ยอาจารย์
อาจารย์จับ
อาจารย์เลย
จับ
เลย
ค่ะอาจารย์ดีกว่าครับ
นะขออนุญาตนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อืมแอบขออนุญาตเตือนได้ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เตือนเรื่องเดียวของคนวันศุกร์ระวังถ้าใครที่ยังโสดอะให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าระวังคนที่จะเข้ามาจีบอะเหมือนจะจริงจังแต่ไม่ได้จริงจังกับคุณเหมือนจะมีคุณคนเดียวแต่เขาอาจจะมีคนคุยทับซ้อนเราอาจจะเป็นแค่แคนดิเดตหนึ่งของเขาตรงนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะคะแต่สำหรับเรื่องการงานการเงินดีหมดเขาบอกว่ามีการทำงานที่ดีทำงานเป็นทีมเวิร์กกับทีมงานตัวเองมากขึ้นทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเห็นใจนั่นคือคนที่เกิดวันศุกร์นะคะแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องงานในเรื่องการเงินทุกอย่างเปิดทิศเปิดทางหมดยกเว้นในเรื่องของคนโสดเท่านั้นที่ให้ระวังเรื่องความรักนะคะ
อ้าว อ่า วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์นะคะอาจารย์ขออนุญาตจับ
วันเสาร์ใครเกิดคุณเกิดวันเสาร์ป่ะ
มีใครเกิดวันเสาร์ไหมคะ
คุณบิ๊กเกิดวันเสาร์เปล่า
ไม่มี วัน
อ๋อ
อ่าวันศุกร์
ศุกร์จ้ะ
ศุกร์นี้ไงรักสามเศร้ามึงระวังบิ๊กมึงชอบไป
อุ้ย
<laughs>
แย่งเมียคนอื่นนั่นนะบิ๊ก
อ่ะขออนุญาตวันเสาร์มาต่อกันที่วันเสาร์นะคะอาจารย์จะบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยในช่วงเวลาสามเดือนนี้ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะขออภัยค่ะในช่วงเวลาเร็วๆนี้หนึ่งคนที่เกิดวันเสาร์ขออนุญาตให้คุณไปเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองไม่ได้ทำเสน่ห์นะให้ไปเสริมสวยดูแลใส่ใจภาพลักษณ์ตัวเองเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณรักตัวเองอ่ะโอกาสมันจะมาพร้อมกับความสวยพร้อมกับบุคลิกภาพต่างๆนะคะคนวันเสาร์ให้ระวังเรื่องกิเลสของตัวเองนิดนึงระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยของ
อา
นี่
มันต้องมีของมันต้องได้เนี่ยให้ระวังเราอาจจะใช้เงินเกินตัวอันนี้ให้ระวังแต่ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะถึงคุณจะใช้เงินเก่งถึงคุณจะฟุ่มเฟือยแต่บอกแล้วถ้าคุณดูแลภาพลักษณ์โอกาสทรัพย์สินเงินทองมันจะมีเข้ามาคุณจะหาได้เยอะมากกว่ารายจ่ายค่ะ
เออ
อ
อ่ะวันืเสาร์คำถามจาก
ม อะ
Facebook ทางบ้านค่ะ
อา วันจันทร์ อยากถามเรื่องการงานการเงิน
อ่ะขออนุญาตนะคะ
นะครับวันจันทร์นะครับ การงานการเงินนะครับ
อาจารย์ต้องเหลือแค่สองนาทีนะอาจารย์
อ่ะการงานการเงินนะคะสำหรับคำถามจากทางบ้านนะเอาอย่างนี้ สำหรับคนที่ถามเข้ามาเขาบอกว่าถ้าการงานการเงินจะดีเนี่ยขอหนึ่ง หนึ่งข้อแลกเปลี่ยนได้ไหม
อ๋อ
เขาบอกว่าให้คุณน่ะลองละเว้นเนื้อสัตว์เดี๋ยวหลายๆอย่างที่คุณติดขัดอ่ะมันจะดีขึ้นด้วยไพ่
อ๋อ
กี่
ใบนี้นะมันบอกในเรื่องของการถือพจน์ถือพจน์คือการแบบละเว้นเนื้อสัตว์นะคะทานมังสวิรัติแล้วแต่คุณทำได้เลยสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ว่าไปนะคะแล้วเขาก็
กี่วันครับ
ค่ะ
บอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเกิดขึ้นถ้าเกิดคุณทำงานบริษัทอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีการวัด
อืม
เค พี ไอ ไตรมาสสุดท้ายของการประเมินโบนัสก็จะมีเข้ามาช่วงนี้อาจจะต้องทำงานให้ดีทำทุกสิ่งให้ดีนะคะแล้วก็คุณจะเป็นคนที่ถูกชูดค่ะในเรื่องโอกาสดีๆในการขยับขยาย
กี่นาที อ่ะ อาจารย์พูดเชิญเลยว่าถ้าเกิดอยากคุยกับอาจารย์หรืออยากไปดูอะไรต่างๆนานาที่ไหนอาจารย์เชิญเลยค่ะ
ครับผม
อ่าถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยกับอาจารย์ดูดวงกับอาจารย์แก้มนะคะติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะเพจบ้านหมอแก้มโคโค่ค่ะและสำหรับใครที่สนใจไพ่พระแม่ปรัทยังกีล่าวันนี้อาจารย์มาในตัวแทนลูกศิษย์ของอาจารย์หนึ่งปรัชญากีล่านะใครสนใจไพ่พระแม่ปรัทยังกีล่าไปที่ คิว อาร์ Code ทางหน้าจอได้เลยหรือว่าเพจปรัชญากีล่า Oracle Thailand ค่ะ
ครับ ถ้าอยาก
ได้เลย
ไปไหว้พระแม่
ถ้าเกิดใครอยากไปไหว้พระแม่ปรัทยังกีล่านะคะ นัดไปที่เพจนี้ได้นะคะเพจที่แสดง คิว อาร์ Code ด้านหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็นัดหมายวันและเวลาได้นะคะวัดพระแม่เป็น private เป็น
เป็น private เป็น private
private วัดพระแม่ชื่อว่าเทวสถานพระศรีมหาราชาซิมพิกาปัตยังกีฬาเดวีประเทศไทยนัดหมายไปก่อนว่าสะดวกกี่โมงส่วนมากเทวาลัยจะเปิดสี่โมงเย็นยันสี่ทุ่มไม่ได้ขายถาดถวายคุณต้องเตรียมถาดเข้าไปเองค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับเรียกว่าทำเอ่อเตรียมด้วยใจนั่นเองนะครับ
ไปด้วยใจเตรียมด้วยใจ
ขอบคุณอาจารย์แก้มโคโค่ค่
ขอบคุณ
ขอ
ะ
ค่
บคุณมากๆเลย
โอ้
ะ
นั่นเองครับ
วันนี้แม่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก็อยากดูต่อละเอียดก็ไปคุยกับอาจารย์ได้เลย
ค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูแล้วนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันในวันจันทร์นะฮะจันทร์หน้านั่นเองครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ลาก่อนค่ะ
ค่ะ
ก้องซด พชร์มู